สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปิ่นโตก็จะมา เอา ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เราทำไว้มา ใส่ในนาข้าวของเรานะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ แม่ปิ่นโตก็จะใช้แบบนี้ค่ะ เอา เทลงไปแบบนี้เลย ก็ถ้าใครแบบ อยากจะผสมน้ำก็ได้นะคะ ถ้าสะดวกเนาะ ก็ลองใส่แบบนี้ดูก่อน ใส่แบบ ไม่ได้ผสมกับน้ำนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะมีชีวิตเนี่ยเขาก็จะวิ่ง ก็จะวิ่งไปเองนะคะ แต่ถ้ามีเวลาเราก็ใช้ผสมกับน้ำได้นะคะ ก็จะมีผู้รู้กูรูหลายท่านนะคะ ก็ลงไว้ใน YouTube นะคะ ให้ศึกษาได้นะคะ ส่วนแม่ปิ่นโตก็เวลาน้อยอะเนาะ ก็เลยใช้วิธี อย่างนี้เลย เดินทั่วทุ่งนาแล้วก็เทราดไป แต่ว่ามันจะเปลืองนะคะ บอกไว้ก่อนเลย แต่ว่าหลังจากนี้ก็ พ่อปิ่นโตก็บอกว่ามันเปลืองไป เดี๋ยววันหลังคงต้องใช้ผสมน้ำนะคะ มา ฉีดพ่นจะ ประหยัดกว่านะคะ